นะไอ้พวกนี้มันไม่ได้สนใจนะครับ มันสร้างให้เสียเลยนะ เออ เอาเอาดีใส่ตัว แล้วก็เอาชั่วให้คนอื่นเข้าไป เออเป็นลักษณะนั้น ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำให้บิดเบือนทำให้สังคมเขาคิดไปคนละทางคนละรูปแบบดูสังเกตดูนะ เออ คนพวกนี้นะ เอฟ ซี นะ บอกตรงๆเลยว่า เขาน่ะไม่มีความสุขในครอบครัวหรอก อ่า ไม่มีความสุขในครอบครัวหมายความว่ายังไงนะ หมายความว่า ตัวเองก็จะเป็นเหมือนอ่าเหมือน ครอบครัวคนอื่นเขามันจะเอาครอบครัวคนอื่นมาเปรียบเปรยกับครอบครัวตัวเองนะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม <laughs> เออ นะ คุณสุดารัตน์คุณณรงค์นะครับ คุณเสมียนนะครับ นะ คุณวรรณพัฒน์นะครับนี่แหละนะครับคุณสุดาด้วยเนาะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี เขาก็เลยมาเอามารวมอยู่กับเรื่องราวตรงนี้นะครับมันพยายามจะสร้างอวัฒกรรมการบิดเบือนอยู่ตรง อ่าสวนยางนี่นะครับ นะ ให้ร้าย นะครับให้ร้ายเขา เออ หาว่าอ่าเวลา มีคนที่เข้าไปช่วยเหลือก็หาว่าไปยุแยงแล้วก็ไปส่งเสริมให้เขาผิดใจกัน ให้ผัวเมียเขาทะเลาะกัน มันไม่เกี่ยวนะครับตอนแรกๆมันเกิดขึ้นอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลย ไม่มีมี ในครอบครัวเขารู้จักคือเขารู้กันของเขาเองนะครับมีปัญหากันเขาก็ ว่ากันเรื่องส่วนตัวของเขา นะครับ แต่พอมาถึง จนกระทั่งแยกแตกแยกกันออกมาแล้วเนี่ยนะครับ คนที่เขาอยากจะช่วยเหลือเขาเห็นว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็เลยออกมานะครับช่วยเหลือแล้วก็ ออกมาให้ข้อเสนอหรือว่าให้ข้อเสนอแนะหรือ พูดง่ายๆนะครับเป็นที่ปรึกษาให้ นะครับอันไหนจะ ดีไม่ดีกับอีกคนอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกมาช่วยเหลือ เออ จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ เออ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ออกมาช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ยเขาอาจจะพูดง่ายๆเขาอาจจะไม่มีทางต่อสู้ก็ได้ ทางนู้นเขาพูดยังไง ก็ต้องฟังเขาเพราะว่าเขาเก่งกว่าเออ นะเขาไม่อาจจะไม่ได้โลกเลิกเนี่ยอาจจะสู้ทางนู้นไม่ได้ฝ่ายหญิงไม่ได้ เออสู้ฝ่ายหญิงไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ เขาอาจจะเจนจัดกว่า เออประสบการณ์เนี่ยนะ <laughs> เออหรืออาจจะรู้ อ่าคนรู้จักที่มากกว่าเพราะเขาฐานี้เขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่พูดเยอะอ่าพูดพูดไม่เก่งเอาง่ายๆ นะอาจจะรู้ไม่เท่าทัน แต่นะครับก็ต้องดูว่า ถ้ามีคนที่เข้ามาให้ ให้คำชี้นำนะครับหรือที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ย ฝ่ายทางหญิงก็ไม่พอใจ อ่าไม่พอใจเพราะอะไรก็เพราะว่า เอ้ยมันจะฉลาดเกินกูไปแล้วเออมันจะรู้เยอะเกินไปแล้วเขาเลยไม่พอใจนะครับไม่พอใจว่าถ้ามาเข้าข้างแล้วนะครับมาเข้าข้างแล้ว เขาอาจจะเสียเปรียบก็ได้ ตอนนี้เขาได้เปรียบแต่พอต้องหลังๆเนี่ยเริ่มจะเสียเปรียบแล้วนะอ่านะ จากต้องการได้เยอะกับการเป็นคำว่าได้น้อยลงนะครับเออ ก็เกิดการไม่พอใจนะเกิดการ แล้วมันมีตัวเสี้ยมอยู่แล้ว ตัวหาข้อมูลให้และตัวเสี้ยมให้นะครับนั่นก็คือปอบเหลืองนะครับเออ นะตัวบิดเบือนอยู่แล้ว เข้าที่ไหนพินาศที่นั่น <laughs> เอาจริงๆตัวนี้ถ้าอยู่เมื่อไหร่นะที่นั่นพิพังที่นั่นแม้ขนาดลูกพี่เขาน่ะ เขายังไม่เอาเลย เออลูกพี่เขาน่ะถามว่ามันเคยไปช่วยเหลือเขาไหม เออเคยไปปกป้องเขาไหมนะครับตอนนี้นะครับเขากำลังสู้ศึกหลายด้านอยู่แล้วก็สู้ระดับประเทศด้วยถามว่ามันเคยไปช่วยไหมไม่มีมันก็พูดไปอย่างนั้นโอ้หลังบ้านคุยกันอย่างพูดอย่างนี้นะครับมันทำอะไรได้มันอยู่ที่อื่นนะนะ เออจะเก่งแค่ไหนนะครับเป็นยอดมนุษย์เหรอหรือยังไงนะครับ เออ มันไม่มีทางหรอกที่จะไปช่วยเหลือเขาได้นะนะครับ มียวดีนะครับนะคุณสิริพรนะครับ ป้าแดงนะครับ อ่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแสนนะครับสวัสดีครับคุณยายอ้อยนะครับคุณ วานิสานะครับคุณสำราญนะครับคุณณรงค์นะครับผมคุณสุดารักษ์นะครับ นางบุญศักดิ์นะครับ นะ นี่แหละนะครับ มันถึงพูดง่ายๆนะ เอฟ ซี นะมันถึงพูดบอกว่าอ่ามันอยากจะ อ่าเข้าไปช่วยเหลือนะครับ พูดพูดเฉยๆแหละใครก็พูดได้ ถามว่าผลงานมีไหมล่ะ ไม่มี ถ้าพูดชื่อเอ่อสู้ระดับประเทศนะมันไม่มีมันสู้แค่เต็มที่กับหมู่บ้านหมู่บ้านมันก็ยังแย่แล้ว มีเขาลุมสกรรมมันจะตายแล้วหลายคนก็ลุมเล่นงานมันมันก็ไม่สน เออมันก็ไม่สนทุกวันนี้มันก็ไม่สนเห็นไหมล่ะมันก็มาเล่นอยู่ที่สี่กอมั่งจำปาดงมั่งอยู่วนอยู่แค่แค่นี้ เออแล้วก็บอกว่า ลูกพี่เขาโอ้ยเขาคนนี้เขารักมาก นะใครจะทำอะไรเขาเนี่ยต้องข้ามศพเขาไปก่อนนะต้องผ่านเขาไปก่อนแล้วยังไงล่ะเออแล้วยังไงเออนะ ไปไปขวางหน้าเขาได้ไหมน่ะเอออย่าลืมว่าเขาเล่นใหญ่จัดใหญ่อยู่นะเล่นระดับ อ่าชาติอะ ไปขวางเขาได้ไหมขวางเขาก็ตายสิเป็นปุ๋ยเท่านั้นแหละนะครับแต่ไปขวางก็ปุ๋ย นะอาจจะเป็นปุ๋ยคอกเลยนะบอกง่ายๆนะ ฟรี เออไปฟางสิ เหมือนกับที่นี่เหมือนกันน่ะ ใครจะเล่นอ่า ลูกบุญธรรมเขาเนี่ยต้องข้ามศพเข้าไปก่อนนะ <laughs> เออนะ ก็เหมือนกับลูกพี่เขาอ่ะเคยเคยพูดอยู่ว่า ถ้าจะเล่นลูกพี่ต้องข้ามเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าคนนี้เขา รักมาก นะ เขายึดถืออย่างเดียวนะครับว่าว่าเขารักมากแต่ มันกล้าไปไหมล่ะ เออมันกล้าไหม เออไปขวางไหมอย่าลืมว่าที่นู่นน่ะทุกที่ทุกทาง อย่าลืมว่าระดับไหนนั่นเขาระดับมืออาชีพทั้งนั้น นะทั้งใต้ดินบนดินนะครับมีทุกอย่าง เออ แล้วการสื่อสารการคมนาคมนะครับ นะการติดต่ออะไร เบื้องลึกทางนั้น เทคโนโลยีนี่ไฮเทคสุดๆมันจะมีอะไรคอมอันนึงเหรอ <laughs> ทำอะไรได้ไม่ได้เลย เออหัวนั้นไม่ต้องพูดถึงนะใบสุดๆที่นู่นน่ะนะระดับประเทศ เออไอ้นี่มันเป็นใคร นักเขียนนวนิยายนะไส้แห้งนะครับนะ คนคนหนึ่งเท่านั้น จะไปทำอะไรกับเขาได้มันก็สู้ได้แค่หมู่บ้านแค่นั้นแหละเออถูกหมู่บ้านก็โดนเขาลุมสกรรมเอาอยู่นั่นไง เออมันก็ไม่สนแต่มันจะไปลุยทางนู้นได้ไหมไม่มี แอดไม่เคยเห็นมันจะไปกล้าเลย เออไปเปิดตัวนะไปเล่นเขาได้ไหมไม่ได้ ลูกพี่ก็สู้ไปสิ <laughs> แอดว่าเขาไม่เอาอยู่แล้วนะครับเขาไม่เอาคนนี้อยู่แล้วเพราะอะไรมันไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรที่จะไปสู้เขาได้ นั่นเขาระดับชาติ นะ หน่วยข่าวกรองเขาเท่าไหร่ยังไงนะครับนะอยู่ใต้ดินบนดินนี่เขามีหมดหน่วยข่าวกรองระดับประเทศอะนะ แล้วมันเป็นใคร นะ นักสร้างวาทกรรมสร้างนวนิยาย นะครับไส้แห้ง แค่นั้นเองนะเออทำอะไรเขาไม่ได้ เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี มันก็โม้ไปวันๆหนึ่งแค่นั้นแหละ เออเขาก็เอาคือมันไม่มีประโยชน์อ่ะ ถ้าไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ ก็ไปแค่เป็นปุ๋ยเท่านั้นนะ เออ เอาจริงๆ ไปแค่เป็นปุ๋ยเขาเท่านั้นลงพื้นที่ได้ไหมไม่มีทางนะครับ มันจะไปทำอะไรเขาได้ เออ สภาพเนี่ยเอาแค่เดินไปตลาดได้ก็พอแล้วนะ เออ คือพูดง่ายๆว่าเก่งแต่ภาคนะ พอภาคปฏิบัติแล้วไม่มีทางเลยมันทำอะไรไม่ได้หรอกมันนั่ง นะเป็นโรคแผลกดทับเปล่าๆ เออ นะ เป็นแผลกดทับเฉยๆเออถ้าภาคปฏิบัติแล้วไม่มีทางครับ ตอกบัตรให้แล้วขอบคุณมากครับผม นะ ไม่มีหรอกที่จะไปทำอะไรเขาได้นะครับบอกตรงๆว่างานนี้นะครับเขาทิ้งมันไปตั้งนานแล้วนะ ไม่เคยเห็นเขาพูดเอ่ยชื่อมันสักคำ มันมีแต่มันพูดถึงฝ่ายเดียว เออ ว่า ลูกพี่เขาเนี่ยนะครับเขารักมาก ถ้าใครจะทำอะไรเขาเนี่ยครับ อ่าต้องข้ามศพเขาไปก่อนข้ามศพมันไปก่อน อ่าเหมือนกับอ่าช่างใหญ่ นะเขาบอกเขาโกรธมาก ที่ไปด่าลูกพี่เขาเขาโกรธ เออนะเพราะฉะนั้นเขาจะจองล้างจองผลาญนะยันภพนี้และภพหน้าเลยนะโอ้โหนะมันพูดแบบนั้นเลยนะเออ มาจองล้างจองผลาญจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ เพราะว่าไปทำกับอ่าลูกพี่เขา ไปด่าลูกพี่เขาไม่ได้เขาว่างั้นเนี่ยลองไปสิเนี่ยจองล้างจองผลาญได้ไหมเนี่ยเออ นะ กล้าหรือเปล่าเออหรือว่าพูดเฉยๆอีกหนึ่งคุณสุพันนีนะครับอืมสวัสดีครับแดง ขอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับผม นะ มันเป็นลักษณะนั้นนะครับ เออเพราะอะไรก็เพราะว่าคนพวกนี้นะครับมันก็เอาแต่ความดีให้ใส่ตัวเองเท่านั้นแหละแต่การกระทำมันดูแล้วมันไม่ใช่ไง แต่ไม่ค่อยคอมเมนต์นะครับโอ้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับทักทายแล้วก็ส่งหัวรูปหัวใจมาให้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับถือว่าเราพูดคุยกันนะ เออเห็นไหมล่ะ เอฟ ซี ดูเอาเองแล้วกันนะครับ คนเรานะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำเราเห็นที่การกระทำ พูดอย่างเดียวมัน มันไม่สามารถจะไปเชื่อถือใครได้หรอกคำว่าพูดอย่างเดียวใครก็พูดได้ดังนั้น ถ้าพูดเอาดีใส่ตัวเนี่ยโอ้พูดได้เป็นร้อยเป็นพันเรื่องนะ ถามว่าแล้วมันมีอ่ามันเป็นความจริงไหมก็ปฏิบัติไง นะ ก็ปฏิบัติไงถ้าปฏิบัติให้เห็นนะครับจับต้องได้เป็นรูปธรรมเนี่ยโอเคเลย แต่นี่ไม่ใช่ครับ มามาจบแล้ว อืมมันก็หลอก เอฟ ซี ไปวันวันหนึ่งแหละนะ เออ แล้วถามว่า เอฟ ซี มันจะไปเชื่อมันได้ยังไงนะครับมันก็เชื่อไปไม่กี่ปีนะ เออถามว่ามันทำอะไรประสบความสำเร็จได้ไหมไม่มีแล้วมันก็แต่พูดไป แล้วมันก็ไม่จะไม่ย้อน อ่าเรื่องราวของมันที่พูดไปแล้วมันจะไม่ย้อนกลับมาพูดใหม่ถ้าเรื่องราวตรงนั้นมันผิดพลาดมันก็ไม่พูดถึง มันไม่ไม่ไม่ออกมารับผิดชอบในคำพูดของมันเลยล่ะเออพูดแล้วก็แล้วกันไปเรื่องใหม่ต่อมาไปเรื่อยๆ เห็นไหม อืม ใช่ครับผมมันก็ต้องมีความจริงใจใช่ไหมล่ะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะพูดอะไรเนี่ยนะมันก็จะพูดมันไม่ได้สนใจเรื่องเหตุและผลนะ เอ่อถ้ามันจะพูดกับใครหรือหรือให้กำลังใจใครหรือว่าเป็นคนที่ไปปกป้องเขามันก็จะดัน ดันแบบหัวชนฝานะไม่ได้สนใจเอ่อความจริงว่ามันเป็นยังไงไม่สนใจ สวัสดีชาลีนะครับ สุริพรสุริพรนะครับ สวัสดีครับผม ไม่สนใจเหตุและผลใดๆทั้งสิ้น สนใจอย่างเดียวว่า กูคือถูกเสมอ ถูกทุกเรื่อง อ่า คุณละไมนะครับ สวัสดีครับผม